ขายาตแอค เหมือนกลับบ้าน ความรู้สึกผมตอนนี้คือเหมือนผมกลับบ้านเลยคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GM ดมเมาะครับปอบเบอร์ กูเกือบลืมรหัสแล้วเนี่ย แล้วล่าสุดถังซานเข้าไปอยู่ใน Free Fire แล้วคุณผู้ชม มึงดูคอนนี่ รอบนี้เนี่ย Free Fire เขาจัด collab โคตรใหญ่กับอนิเมะระดับตำนานอย่าง Soul Land หรือตำนานจอมยุทธภูตถังซานใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะนี่แหละ Soul Land อนิเมะเวอร์ชันที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองใน Free Fire สายแฟชั่นบอกเลยต้องโดนเพราะมีทั้งอาวุธและ emote ใหม่แพ็คถังซานปืนดอกบัวพุทธพิโรธถังค้อนเห่าเทียนท่าวงแหวนวิญญาณท่าเห่าเทียนพิพากษาท่าเปิดตัวจอมยุทธวงแหวนวิญญาณส่วนสายฟรีอย่าน้อยใจเขามีแจกเหมือนกันแค่ทำภารกิจสะสมโทเค็นปลดล็อกของรางวัลสุดพิเศษที่แฟนพันธุ์แท้ Soul Land เนี่ยไม่ควรพลาดเช่นแพ็คหมู่ไปรถใส่กอกโปรไฟล์หมู่ไปมีดเข็มขัดหนวดมังกร ตอนนี้เนี่ยโอ้โหของตกแต่งเอ่ยรถยานพาหนะเอ่ยคือจัดเต็มมากนะครับผมใครที่เป็น FC สาวกของ Soul Land เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเนี่ยดูอย่างรถคุณผู้ชมนี่มันต้องรถไส้กรอกคันนี้เลย โปรไฟล์เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนให้มัน in trend in ใจหน่อยส่วนท่า emote ใหม่ก็ มันต้องเท่ๆอย่างนี้โดนจิตโดนใจสาวนี่กรี๊ดกันตืมตืมตืมอันนี้เอามาใส่อันนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึง ขนวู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 โอ้โห อย่างกับยักษ์วัดแจ้ง อันนี้ Free Fire น่าจะอัพมาใหม่ป่ะคุณผู้ชมปกติอะพวกเซ็ตพวกนี้มันจะกระจายกันใช่ไหมแบบเอาเสื้อไป match กับกางเกงเอากางเกงมา match กับรองเท้านั่นนี่นู่นอะแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขามีรวมในการยกเซ็ตด้วยอันเนี้ยผมชอบเพราะปกติอะผมไม่ชอบแบบเอาเสื้อนี้ไปผสมกับอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอไอเดียในการแต่งตัวผมมันศูนย์นะ <laughs> แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติว่าเราจะใส่กางเกงถังซานเนี่ยเราก็เปลี่ยนเสื้อได้เหมือนกัน อยู่ที่มึงจะออกแบบกันนะคุณผู้ชมแต่ถ้าจะใส่แบบยกเซ็ตผมมันก็จะง่ายหน่อยนะครับนี่ใส่ดวงตานี้มันดูโหดๆไปด้วยคุณผู้ชมชุดถังซานมี2ชุดนะมีแพ็คหมู่ไปด้วยนะครับหล่อเท่เป็นพ่อหนุ่มผมทองเฟี้ยวฟ้าวอยู่แต่ GM ดมโมกลับมาจะไม่มีฉากโชว์เสียพงเสียเพชรเนี่ยมันก็กระไรกันอยู่รู้อยู่สบู่ไทยปาร์ตี้ท่าทางจำกัด1ชิ้นไอ้พวกนี้คือผมยังไม่มีเลยนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นช่วงที่ผมแบบหายไปนะครับ โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เท่อันนี้โดนดิชอบแบบหัวเราะแบบ ผมชอบแบบจังหวะหัวเราะแบบ โดนกูโดนแล้วกูชอบอันนี้กูชอบแล้วมันเอาไปแลกยังไงอ่ะคือผมไม่คาดหวังให้มันออกตรงนี้หรอกเราเล่น Free Fire มาเราก็รู้อยู่นะคุณผู้ชมอ๋อแต่มันใช้ถูกนี่70กว่าอันเองนี่ใช่ป่ะคุณผู้ชมสามารถแลกได้เลยปะถ้าเราจะเอา3อันเลย818 82 16 83 24นะครับผมต้อง200นะครับ240นี่ อันนี้ท่าอะไรอ่ะ โอ้ท่านี้ไม่เท่เลยเรียบร้อยครับเราก็แลกได้ทั้งหมด3ท่าเลยมีท่าขี่ไม้กวาดนะครับผมแม่มดน้อยโดเรมีนะครับแล้วก็จะมี ผมชอบมากอันเนี้ยโดนพอแต่งตัวเป็นหมู่ไปนี่มัน <laughs> ดูกวนส้นตีนเข้าไปอีกนะคุณผู้ชมนะปาบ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 เก็บหมดคุณผู้ชมเก็บหมดเก็บหมดโอ้โห รวมปืนประจำเดือน นี่มันเป็นปืนอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม Kingfisher ราชาปลาปีศาจ อย่างเท่เก็บหมดนะอันนี้ต้องเก็บหมดนะคุณผู้ชมอันนี้คือมีแล้วอันนี้มีแล้วนะครับ รออะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวดูดิไอปลานี่299เหรียญนะคุณผู้ชมจะบวกเป็น damage 2นะครับผมแล้วก็แม่นยำ1ถือว่าทีมงานทำงานดีนะปืนใหม่ๆออกแบบมาค่อนข้างสวยครับมันดูไม่ใช่ปืนแล้วก็เอานู่นเอานี่มาแปะอะโมเดลมันมีการแบบพัฒนาก็ถือว่าใช้ได้น่าเสียเงิน แม่งเข้ามาแป๊บๆนี่กูโดนเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่มึงใจคอมึงไม่ออกหน่อยเลยเนี่ย ยังคงคุณภาพครับปรบมือดิครับรออะไร การันตีครับ GM มา <laughs> คนลุกกูการันตีอีกแล้ว ของจริงแต่ปืนมันสวยคุณผู้ชมน่าเก็บอันนี้น่าเก็บจริง ที่เหลือไม่ค่อยโดนครับในส่วนนี้เรามีหมดแล้วนะครับหมดแล้วเหรอ กลับมาทั้งทีนี่อะไรอ่ะแพ็คนักแข่งทองไอชุดนี้มันผมเคยมีแล้วปะ ถ้ามีแล้วมันต้องบอกเดี๋ยวว่าเรามีแล้วแสดงว่าเรายังไม่มี ใช่ไหม คือถ้ามีแล้วมันจะขึ้นบอกเลยว่าเราเคยมีแล้วแต่อย่างน้อยๆไอ้ท่านี้ต้องมีนะ มึงดูความเบียวดิ เท่โคตรโดนกู นวมทุกวันนวมทุกครั้งที่เข้าเกมอะได้ไอวอคุณผู้ชม มาว่ะโอ้โหเท่นี่เท่กระเป๋าโอเคตรงนี้254เราได้ชุด กดชุดมาก่อนเลยแต่ก็ยังไม่เท่เท่ากับจอมยุทธถังซาน ขออนุญาตแลก ดูดิ คือคุณต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน collect ใจนะเสียเงินกันหอมปากหอมคอคุณผู้ชมถึงเวลาที่เราจะไปลุยกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอาวุธผมนิดนึงแล้วปืน MAG7 ที่เป็น skin ของภูตถังซานเอาหน่อยดิปิมกลับมาหวนวงการหน่อยดี ดีนะผมเข้ามาทันในช่วงที่เขา collab ไม่งั้นเนี่ยพอ collab หมดปุ๊บเรียบร้อยไอปิมอดแดกอย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันเพราะว่าพวกแพ็ค collab เนี่ยมันมาแล้วมันก็ไปเลยนะครับผมไม่ค่อยกลับมานะเอาหน่อยดี ฝีไม้ลายมือยังได้ไหมก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีหรอกฝีไม้ลายมือ ขออนุญาตกดท่า อย่างเท่ เยี่ยเบียวจัดขออีกท่าหนึ่งโอ้โหเยี่ยเบียว เบียวค้อน เอาจริงนะคุณต้องรีบเข้ามาเก็บท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงเหมือนปักธงอ้าวผมบอกเลยอุ้ยใจเย็นน้องพี่เพิ่งมาอยู่ไหนวะ น้อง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 ใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่เพิ่งมาเฮ้ยล่วง และโดนดิเข้าหลังดิและเล็งแต่หัว เอาโอ้ยเข้าหัวไปดิ มันไม่เข้าหัว เข้าหัวไป ใครบอกจอมยุทธใช้แต่ค้อนใช้แต่มีดนี่จอมยุทธใช้ปืนนะ <laughs> ก็พอคมอยู่พอได้วัดพอได้แลก หรือว่า GM จะโชว์ sniper sniper สไนใจอะไหวเปล่าไม่รู้อะ <laughs> มั่วซั่วไม่รู้ไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชม มาละฮอฟจอมยุทธถังซานมาละฮอฟ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยิงโดนผมมันอะ อุ้ย โอ้โหแล้วมันไม่มีใครคิดไงว่าเราอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกเราอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมมันคิดไม่ถึงหรอกมันอยู่สูงเกินไปมันอยู่สูงเกินที่มนุษย์เราจะขึ้นมาเล่น ไอ้น้องเองอยู่ไหนเจอแล้ว โอ้โห เม็ดเดียวปิดชีพ วิเคราะห์เลยคุณผู้ชมระหว่างปักธงกับปักค้อนอะไรเฟี้ยวกว่ากันอันนี้ปักธงนะ อันนี้ปักธงส่วนอันนี้ปักค้อน วูบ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 นี่ ปักค้อนเฟี้ยวกว่า ทิ้งไปเลยปักธงเนี่ย <laughs> ไปละจ้าเจอกัน โอ้โหโดน อู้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 โอ้โห387เลขท้าย3ตัวร่ำรวยกันละซื้อหวยละงานเนี่ย วิ่งเร็วมาก โอ้โหเก็บสีเลยวะเหม็นไม่ใช่เหม็น GM <laughs> ชื่อกูเยอะจังวะ เดี๋ยวขออนุญาตจอมยุทธ โชว์ซองควงหน่อยแล้วกันไม่ได้ควงนานแล้ว ดูว่าฝีไม้ลายมือซองควงของไอ้ GM คนนี้นะมันยังพอได้พอใจหรือเปล่ามาดูกันคุณผู้ชมหาเลยแล้วเดินเดินเกมไม่เดินเล่นหุ้ย มันไม่โดนหัวดิมันไม่โดนหัวถ้ามันโดนหัวนะมันได้โชว์สีแดงๆมันได้เท่อยู่เด็กมันได้กรี๊ด ดูดิขนาดซ้ำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดซ้ำยังไม่โดนหัวเลยเหลือเชื่อ ไอ้หนุ่มพี่อ้อมหลังเอ็งอย่ามองแต่ด้านหน้าหนุ่มเอ้ยยุคนี้เอ็งต้องระวังให้หมดซ้ายขวาหน้าหลังอะพี่จะบอกอีกตัวหนึ่ง นายอยู่ด้านบนฮึบ มันยิงอะไรกันวะเฮ้ย เฮ้ยอ๋อตายแล้วหามันไม่เจอ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเลยยังไม่เจอแบบเมนูหลักเลยเมื่อกี้คือ appetizer นะเด็กๆดูดีรอบนี้มีปืนนี่มีปืนของ skin ถังซานด้วยนะคุณผู้ชมจัดไป แม็กเซเว่น เดี๋ยวจัดให้ แล้วมุดแล้วจังหวะนี้จังหวะมุด ฟืบนั่งก่อนรอชม คอคุณนี่ยืดเป็นยีราฟเลย อย่าประมาท วิ่งจังหวะนี้โดนหรอกไม่เจอวิ่งเพื่อนโดน โอ้โหประมาทประมาทประมาทโอ้ประมาทโอ้ประมาท แย่แล้วแย่แล้วประมาทเพื่อนเพื่อนไปยืนทำไมอ่ะ พ่องเป็นแบ็คแมนเหรอ ยืนซะเท่เลยเอาว่ะเฮ้ยรอบนี้เจอช่างจิ๋วว่ะเฮ้ยช่างจิ๋วเองก็เอาเหมือนกันนี่ว่าไอ้หนุ่มไม่เล่นละตอนนี้ติดเล่นติดตลกติดโปกฮาไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ตั้งใจน้องๆตั้งใจเดี๋ยวพี่จะควงค้อนโชว์เพื่อปลุกขวัญและกำลังใจพวกเอง ปลุกขวัญและกำลังใจพวกเองหน่อยเว้ยเด็กๆอย่าให้เสียชื่อถึงพี่เดี๋ยวโดดขึ้นไปก่อนใครอยู่บนมักได้เปรียบ ผมไปเล่นหลังดีกว่าผมรู้สึกว่าเขาอ้อมมาหลังแน่ เห็นนะ เห็นนะสองตัวเห็นนะ โอ้โหมันมาโอ้โห โอ้โหแม่งไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยกูยิงมึงตั้งนานมึงไม่ล่วงหน่อยอ่ะโอ้โหแม่งอึดมากคือเราล่วงไม่แปลกเพราะเมื่อกี้เราไม่มีชุดไม่มีหมวกเลย เอาละ หมดเวลาเล่นตลกแล้วมันคือเวลาแห่งการจริงโจ้แล้วไม่ใช่จริงจังฮะ โอ้โหเพื่อนกู มันมาเยอะเกินสวยแล้วเมื่อกี้พี่ตัดไปได้ตัวหนึ่งพี่ตัดไปตัวหนึ่งแล้วน้องน้องเล่นกันดีๆได้ไหม ทีม GM มันไม่ได้เรื่องอะดิอันนี้คือผมไม่ได้อยากโทษเด็กๆนะผมไปกับเพื่อนดีกว่าผมว่าขวามาแน่ครับ อุ้ยโอ้โห กูยังไม่ทันเดินไปขวาเลยเว้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับฟรีเกินฟรีเกินครับจอมยุทธฟรีฮะ เฮ้ยตีนี้มันโหดนะเนี่ยคุณผู้ชมเผลอๆไอ้ตีพวกนี้คือรับจ้างปั๊มแรงนะฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะตีเนี้ยฮะ เฮ้ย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 นี่ต้องเล่นลูกเหลี่ยมแล้วเห็นนะคือต้องเล่นเหลี่ยมแล้วอะจะไปชนแบบปัชดะมันไม่ได้เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้โตโน่ไอ้โตโน่ โตโน่ เหลืออีกอ้าว กำลังจะบอกเลยเฮ้ยโตโน่เอ็งฝีไม้ลายมือดีแล้วแต่ทีมมันไม่ค่อยเอาให้เอ็งโตโน่เดี๋ยวดู damage กูดิ690มา <laughs> อันนี้กูเพิ่มเพื่อนโตโน่รับเพื่อนเราได้ไหมแล้วโตโน่มาเล่นกับเราได้ไหมผมต้องถึงขั้นกับต้องชวนโตโน่มาเล่นเพราะโตโน่ไม่ธรรมดาฝีไม้ลายมือมันมีผมว่าผมอาจจะขึ้นเป็นนักแข่งได้เลยนะโตโน่ โตโน่ มึงอยู่ไหนเนี่ยหรือว่าเรากดไปเลยเผื่อเจอโตโน่คือจังหวะโตโน่กดเรากดไงต่างคนต่างกดปุ๊บมันอาจจะป้าจะแหมแบบมาเป็นทีมเดียวกันได้อีกนี่คือฝีไม้ลายมือดีแต่อีก3คนที่เหลือในทีมมันไม่ดีรวมถึงผมด้วยฮะเมื่อกี้ <laughs> โตโน่อุ้ย
I've done this 1,000 times. In
โตโน่
virtual reality.
โตโน่
Never underestimate your enemy.
เราจะไม่มีวันทิ้งนาย นายไปไหนเราไปนั่นข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้านี่คือภาษาจอมยุทธไปเลยโตโน่โตโน่นำง่ายเหรอคิดว่าง่ายเหรอฮะกูมากับโตโน่นะเฮ้ยกูมากับโตโน่นะนี่รีบเล่นเกมนะเดี๋ยวเก็บขยะกันอะไรอะ <laughs> ทอมสันว่ะเมื่อกี้ขอโทษเลยที่ทำให้ดาวโตโน่ลดเนี่ยเดี๋ยวตานี้แหละพอยิงได้ฮะเดี๋ยวเต้นโชว์เลย <laughs> เฮ้ยโตโน่ระวังโตโน่ เฮ้ย ร่างกายเป็นอะไรเนี่ยโตโน่ทำไมตาเมื่อกี้มึงไม่เก่งเนี่ย <laughs> ไอ้โตโน่โตโน่มันก็เก่งทุกตาแหละ เชี่ย โตโน่มันคมกริบเลยคุณผู้ชมฟุกเปล่าฟุกเปล่าโตโน่ขอดูอีกทีนึงเมื่อกี้อาจจะฟุก ขอดูเลย มึงยิงทำไมเนี่ยมันรำคาญเนี่ยเฮ้ยโตโน่ ระวังโตโน่ โตโน่มันใช้ skill ค้นหาโดบแล้ว เฮ้ยโตโน่เหมาเหรอ สวยล่วง คอยเก็บให้ ย้ำน็อตย้ำน็อตโตโน่เก็บไปโตโน่เก็บไป โอ้โห เผลอๆนี่ โตโน่อาจจะเป็นนักแข่งอีสปอร์ตที่ปลอมตัวมาเล่นใน rank นี้นะ คือเขาลงมาเพื่อหายอดฝีมือเรามีโอกาสที่จะฉายแสงให้โตโน่เห็น โตโน่แต่ถึงจะเล่นไม่เก่งอะแต่กูมีทุก skin นะกูบอกให้นะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหปืนกูยิงไม่โดน โอ้โหแม่งกระจายมากกูจะตาย ล่วง อันนี้นิ่มไปอันนี้นิ่มไปโตโน่อันนี้นิ่มไป ทีมนี้นิ่มไปโตโน่ขออีกทีหนึ่งโตโน่แม่งได้ MVP ด้วยนี่มันเป็นนักแข่งนะปลอมตัวมาดูกับลูกโอ้โหแม่ง damage 2,000 น่ะกู damage 600อะ <laughs> ยิงไม่ทันโตโน่มาไหมโตโน่ บังบัน กับชุบกูโอ้โหชื่อ <laughs> โตโน่ไม่มาแล้วมึงใครเนี่ยชื่อมึงตั้งอะไร <laughs> อ่ะวัดเลยที่ผ่านมาตามเมื่อกี้มันชนะเนี่ยมันเป็นเพราะผมหรือว่าเป็นเพราะโตโน่คำตอบมันคืออะไรวะแชท เกือบ สวยล่วงไปหนึ่ง ช่วยด้วยกูจะตาย กูจะตายช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนบังบันนอนไปก่อนบังบัน บังบันบังบันฮิวก่อนฮิวฮิวบังบันนอนไปก่อนบังบันนอนไปก่อนอย่าเพิ่งร้อง โอเคล่วงสวยเห็นไหมคือ ผม save บังบันนะถ้าผมไม่ยิงตัวสุดท้ายบังบันก็ตุยฮะนี่แหละจอมยุทธถังซานอะไรเกี่ยวอะไรกัน <laughs> ยืนอย่างนี้โดนกูดิยืนอย่างนี้โดนกูดิเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ใช้แต่กำลังนะมันใช้สมองเยอะไอ้น้องเอ้ย ล่อ เขาเรียกว่าล่อหมูมาติดกับอย่างเองเนี่ยข้ายิงมาเยอะแล้ว ดึงทำไมวะ พี่ยิงเด็กอย่างนั้นน่ะเองแม่ค่าแอคแม่ค่าดึงอะไรหน่อยเลยเหรอฮะแล้วข้าหมุนค้อนโชว์ไปดิ ขายาแอค ใจเย็นใจเย็นน้องวิ มีคนโดนว่ะ โอ้โหไอ้บังบันมึงอีกแล้วนะ เฮ้ย เชี่ยบังบันมึงนี่แม่งสิ่งที่มึงทำได้เนี่ยคืออย่าเป็นภาระไอ้เวรแม่งไอ้กูไม่น่ามาช่วยมึงเลยเอาหน่อยวัน1-4 1-4เฮ้ยเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เกินไปน้อง เฮ้ยโอ้โหมันจะลากไปด้วยลากไปได้ไหมไม่ได้ ไอ้นี่ร้ายนะจะตัดไปก่อนหนึ่งตัวลากไปด้วย พอต่อไปนี้ผมไม่ช่วยเหลือใครแล้วมึงดูแลตัวเองไอ้บังบันไอ้เวน โห ล่วง ล่วง ตายสองละ
First blood. Double kill.
หลัง ใจเย็นน้องน่าจะอยู่ตรงนั้นสองคนเลยนะครับ ยังไงเขาต้องมาครับเพราะวงมันบีบอุ๊ยบน ลงมาละ เอาไอ้บังบันไอ้เวนเอ้ยมันไปแพ้ไฟ โอ้ยผมยืนวัดไปกอซ่ากอซ่าหน่อยเว้ย ลองกอซ่าหน่อยไม่ลองนานละระเบิด เอาหน่อยดิอาจจะต้องเริ่มด้วยระเบิดก่อนวัดไปก่อนวัดไฟ เอ้ากูไม่ได้ซื้อปืนหรอเอาซื้อเวนนึกว่าลืมซื้อปืน เอ้า ปืนอ๋อเลือกปืนผิด <laughs> หลอด ลง ผมไปช่วยไม่ได้คุณผู้ชมผมต้องเอาฝั่งขวาก่อนเมื่อกี้เขาต้องเข้ามาช่วยคนนี้ครับ ประเด็นคือเขาจะมาหรือไม่มาแค่นั้นเอง โอเคเพื่อนซ้ำมึงซ้ำทำไมเดี๋ยวกูสาล่อมันโอ้โหเพื่อนกูล่วงชิบหายเลยเหรอผมคนเดียวชิบหายแล้วมึงจะให้กูเฉิดฉายไปถึงไหนวะโอเคต้นไม้ ตรงไหนวะ
Triple kill. Double kill.
Yes กอบกู้กอบกู้กอบกู้ แตก ชิงเล่นก่อนเลย เราต้องรีบปิดครับเขาเจ็บ สวยเจอละ เฉยข้ามไม่ได้ สวย ทำถูกเชี่ยมันนะ กลับมาแล้วแม่งมันว่ะคุณผู้ชม MVP ได้รู้กันสักทีนะ ว่าใครเป็นคนแบบ ไอตอนนอกอย่าลืมเข้ามาลองแต่งตัวกันนะคุณผู้ชมนะผมว่าชุดถังซานเนี่ยเอาไป match กับชุดหลายๆชุดได้เลยนะครับเนี่ยอย่างกางเกงสีน้ำเงินใช่ไหมเราก็เอามา match กับพวกชุดพวกนี้คุณผู้ชมเห็นป่ะ เอามาแต่งตัวได้ใครสายแต่งตัวนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับก่อนจากกันวันนี้คุณผู้ชมครับฝากด้วยกับเกม Free Fire นะครับดาวน์โหลดเล่นกันได้ทั้ง iOS นะครับผมและก็ Android สำคัญมากๆนะครับและที่สำคัญไม่ว่าคุณจะอินคอนเทนต์หรือตำนานยุทธภูตถังซานมาจากที่ไหนก็มาสนุกด้วยกันนะครับผมในเกม Free Fire ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ตุลาคมเลยนะครับเจอกันคลิปต่อไปฮะ